งหน่อไม้สาว คั่วบะถั่วพู ตำบ่นุนยำเตา รู้จักก่อน
เสียงกีตาร์โฟล์กซองฟังสบายเคล้าบทเพลงอู้คำเมืองที่คุ้นหู
กับน้ำพริก
ขับร้องและบรรเลงโดยเยาวชนค่ายศิลปินน้อย บนเวทีเล็กๆที่พวกเขาช่วยกันจัดขึ้น
ฟองน้ำ
สร้างความสนุกในวันปิดค่ายอย่างอบอุ่น กว่าสองเดือนที่เยาวชนพร้อมกับครอบครัว ใช้บ้านหม้อคำตวงบ้านหลังเก่าย่านมินบุรีของจรัลมโนเพ็ชรเรียนรู้ศิลปะวัฒนธรรมล้านนา ผ่านของสะสมของศิลปินโฟล์กซองคำเมือง ฝึกฝนทักษะการร้องและประพันธ์เพลง จากตัวอย่างผลงานเพลงมากมายของจรัลมโนเพ็ชรโดยมีครูเพลงศิลปินและคนใกล้ชิดมามอบความรู้ ค่ะถ้าใครที่เป็นแฟนเพลงของครูจรัลมโนเพ็ชรนะคะนี่ถือว่าเป็นเสียงระฆังที่อาจจะแหมคุ้นหูหลายๆคนนะคะเพราะว่าเป็นเสียงระฆังประกอบจังหวะดนตรีในเพลงอุ้ยคำ
ใช่ครับ
ซึ่งเตี่ยเป็นคนตีเองเลยใช่ไหมคะ
คนเดียวครับ
เป็นคนเดียวที่ตี
ครับ
ทำไมอะคะเตี่ย
เพลงอุ้ยคำถูกบันทึกเสียงมาแล้วสองครั้งแรกไม่มีเสียงระฆัง พอบันทึกเสียงใหม่ครั้งที่สามคุณจรัญก็บอกเตีย ไปซื้อระฆังกัน ก็ไปแถว เสาชิงช้าก็ไปเลือกระฆังเลือกกันอยู่นานเลยล่ะ กลับมาถึงห้องอัด ทุกคนเล่นคือคือวงคุณจรัญมักจะ บรรเลงสด ไดเรกเลยอัดเสียงไดเรกเลย แกบอกเตียเนี่ยเป็นคนตี ผมก็เลยเป็นคนตีระฆังมาตลอดชีวิต
แต่ว่าก็จะเป็นเครื่องหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าครูจรัญเนี่ยก็นำสิ่งของรอบตัวมาใช้ประกอบแล้วก็สร้างดนตรีได้ตลอดเลยเหมือนกัน
อุ้ยคำคนแก่ ท่าทางใจดี ลูกผัวบ่มี อยู่ตัวคนเดียว
เมื่อสิ้นศิลปินเจ้าของบ้าน บ้านพักที่เคยอาศัยและใช้เป็นที่ทำงานสร้างสรรค์บทเพลง ถูกแบ่งส่วนเปลี่ยนเป็นแหล่งเรียนรู้ ของสะสมทั้งเครื่องดนตรีพื้นเมืองอายุเก่าแก่ร่วมร้อยปีที่ตกทอดจากพ่อ กีตาร์และเครื่องดนตรีสากลบางส่วนที่เคยใช้บันทึกผลงานเพลง โปสเตอร์ปิดหนังและภาพถ่ายครั้งแสดงภาพยนตร์ละคร ชั้นหนังสือโปรด ไปจนถึงรางวัลเชิดชูเกียรติที่ได้รับจากบทบาทศิลปินและผู้ทำคุณประโยชน์แก่สังคม ยี่สิบ กว่าปีในวงการเพลง นอกจากความสามารถด้านการประพันธ์ แสดงความเป็นเลิศทางวรรณศิลป์ผ่านเสียงเพลง หยิบจับธรรมชาติและสิ่งรอบตัวมาเรียงร้อยใส่ทำนองและภาษาถิ่น จนกลายเป็นโฟล์กซองคำเมืองร่วมสมัย ได้รับความนิยมไปทั่วประเทศ ตำนานโฟล์กซองถูกถ่ายทอดสู่คนรุ่นใหม่ สะท้อนแง่งามของชีวิตที่เป็นแบบอย่างสร้างแรงบันดาลใจ
ใช่ครับก็คืออย่างคุณจรัญทำงานเนี่ยก็คือ นัดคือนัดตรงตรงแม่นแม่นคือเบี้ยวไม่เป็น เบี้ยวงานใครไม่เป็นครับก็คือเคารพก็ก็แปลว่าคือเขาคุณจรัญเคารพตัวเองแล้วก็เคารพคนอื่นแล้วก็เคารพงาน มันก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆ
มีอย่างเดียวเท่านั้นที่ ที่จะต้องทำกันให้ได้ก็คือ สิ่งที่พี่จรัญทำเนี่ย pop sense สูงมาก บางเพลงอ่ะจากเหนือไปดังปากใต้ ไปดังอีสาน สิ่งนี้คือกลวิธีการนำเสนอทั้งเชิง ทั้งในเชิงของ ทางคอร์ด เล่นด้วยกีตาร์ทั้งเรื่องที่นึกอยากจะเล่าเอามาเล่าเล่าให้สนุก เล่าเพื่อพูดถึงเรื่องคนบนดอยอ่ะแต่เราเปรียบเทียบเห็นเลยว่าวัฒนธรรมที่ลุกคืบไปทางทุกพื้นที่มันเป็นยังไงตรงนี้คือแก่นคือหัวใจของพี่จรัญ
ก็จะมีอาจารย์จำหล่อค่ะ ลงมาจากเชียงใหม่เลย ท่านเป็นคุณครูของครูจรัญอีกทีหนึ่งค่ะ ก็มีโอกาสได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ที่ เออก็เล่าด้วยค่ะว่าตอนที่สอนครูจรัญเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็สอนพวกเราให้แต่งเพลงโดยแต่งจากจิตใจที่บริสุทธิ์ละความรักโลภโกรธหลงออกไปค่ะ แล้วก็แต่งเพลงจากจิตวิญญาณของเรา เพราะว่าเพลงที่แต่งออกมาจากจิตวิญญาณของเราอ่ะจะคงอยู่ตลอดไปค่ะ
แม้จากไปแล้วกว่า ยี่สิบ ปี หากผลงานเพลงมากคุณค่าทั้งด้านดนตรีและวรรณศิลป์ยังคงส่งต่อสู่คนรุ่นใหม่ กิจกรรมค่ายศิลปินน้อยจรัล มิวเซียม ไม่เพียงถ่ายทอดศิลปะวัฒนธรรมล้านนา ยังหวังให้ท่วงทำนองแห่งเพลงและชีวิตของจรัลมโนเพ็ชรเป็นแรงบันดาลใจ นอกไปจากกิจกรรมดนตรีและศิลปะ จรัลมิวเซียมยังเปิดให้เข้าชมทุกวันศุกร์ถึงอาทิตย์ เพื่อรำลึกและสานเจตนาศิลปิน ผู้เป็นตำนานล้านนาต่อไป กันดายมุนเรือง ThaiPBS รายงาน
ต้องคอยง้อใคร